อ้ายกินอ้อยให้เบิ่งแน่
โอ้กำลังสิกินเลย <laughs> อืม
หวานเนาะสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้น้องโตเกียวกับอ้ายและก็น้องน้อยเนาะสิมาถางป่า ตัดหญ้าเนาะตอนนี้สาวซุกกะกำลังไปซื้อน้ำมันเพื่อมาตัดหญ้าพี่น้อง ตอนนี้เฮากะอ้ายเพิ่นก็ได้ลงไปอันเตรียมตัดแล้วเนาะอยู่เฮาสิเตรียมสถานที่ไว้ตั้งเสาปลูกบ้านเนาะพี่น้อง อันดับแรกกะเฮาก็สิได้แบบตั้งเสาเสารักเสาไส้นะที่ว่าตั้งเสาทำบิดให้แบบให้ถึกมือถึกยามเออ
เสาเอก
ให้เฮากะสิตั้งเสาเอกไว้ก่อนเนาะพี่น้อง คือตั้งเสาเอกนะตั้งให้มันถึกมือถึกยามแล้วเสาต่อไปแบบเฮาตั้งมือใดก็ได้เนาะรอถ่านน้ำมันมาเนาะตอนนี้กะสาวสุกกำลังไปซื้ออยู่ ไปน้องอันนี้กะอุปกรณ์เฮาเนาะเป็นนันผ้ายาวพี่น้องเอ้ยผ้าขอน้องเนาะนี่ผ้าขออยากได้หยังก็ขอเอา <laughs> ป้าป้าวันนี้น้องเตรียมไปอันตัดหญ้าเลยพี่น้องวันนี้นะซึ่งดินว่างนี่กะเป็นดินลุ่มเฮือนอันตัวนี้เนาะพี่น้อง ตัวนี้แหละสิเป็นเฮือนทางเทิงแหละสิมาเฮ็ดอยู่ลุ่มนี้วันนี้เป็นดินติดกับดินโรงเรียนเนาะทางหลังนี้ก็สิแม่นดินโรงเรียนพี่น้องเอ้ยนี่ไป
อันนี้ครับแก
พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นลำอ้อยเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นอ้อยกินได้เนาะเป็นอ้อยลำนี่แม่นบ่อ้อยเขาเฮ็ดน้ำตาลนะบ่
แม่นแหละเก็บเอาอยู่ทางมาเสียบไว้เด้
เอออ้อยที่ว่าอันโรงงานน้ำตาลเพิ่นขนอ้อยแล้วมันตกพี่น้องเอ้ยมันตกแล้วเฮาละเก็บมาซ้ำไว้นะในนานี่ มันละออกเบิ่งนี่ป้าหลายน้องเนาะตอนนั้นนะเฮามานาแล้วเฮามาตัดเอาย่ำกินเนาะน้องเนาะน้องเนาะหน่อมันยอดมันเฮาก็สิเอาอันซ่อมเอาไปแกงพี่น้องนี่ ยอดมันอ่อนๆนี่จักหน่อยแม่เพิ่นสิมาซ่อมเนาะ
โอ้สบายดีสวัสดีเนาะมื้อนี้ก็มาพาน้องมาทางหญ้าทางนี่แหละนี่สิพามาปรับพื้นที่ว่าสิเฮ็ดบ้านใหม่นะ
เออ
ค่อยเฮ็ดไปเล็กน้อยแหละ
เพิ่นว่าตั้งเสาไว้ก่อนเนาะพี่น้องมีสำใดก็เฮ็ดสำนั้นไปก่อน
อืม อืม เพราะ
อัน อืม
เพราะมันสิเลยเวลาแล้วเพราะว่าตั้งเสาปะไว้ก่อนค่อยเฮ็ดไปยามฝนเนาะ
แม่น
ยามฝนมันเฮ็ดบ่ได้เลยค่อยๆเฮ็ดไป
เพราะว่า แม่น
แม่เพิ่นกำลังเอากระยังกับมีดมาเนาะเพื่อสิมาซ่อมเอาหน่ออ้อยไปแกง
เออตัวนี้นะเฮาสิเอาอันจักตัดหญ้าตัดเนาะพี่น้องหญ้าตัวนี้มันพันบ่ขาดมันเหนียวเฮาสิตัดโตเป็นอันไม้ยาขิวกับต้นไม้เนาะกับอ้อยนี่ตัดจ้านี่ไปดินนรงค์นี่
ตามเลยตามเลย
สบายดี แม่ก็สิมาจิกเอาหน่ออ้อยมาแกงง่ายมื้อนี้
แกงก็คือหน่อไม้แหละเนาะแม่เนาะ
อืมแกงคือหน่อไม้นี่แล้วหน่ออ้อยจ้ะ
พี่น้องพี่น้องมันต่างเดียวบ่แม่กับหน่ออ้อยดำ
แกงกะคือหน่ออ้อยดำก็คือหน่ออ้อยหวานนี่แหละบ่ต่างกันดอกคือกัน
บ่
แต่หน่ออ้อยดำหั้นมันจะอ่อนกว่า
เออ
ตอนเอามาซ้ำก็มีแต่ลำสองลำหนึ่งเนาะแม่เนาะ
เออ
บัดซ้ำแล้วมันมันหลายบัดนี้ มันขยายออกขยายออก
นี่เอาลงไปปลูกตามคูซ่าบาด
เบิ่ง ลำเขามันใหญ่พี่น้อง
<laughs>
แม่เอาไปปั้นเนาะ
อ้าทำ
ปั้นน้ำอ้อยพี่น้อง ปั้นใช้เครื่องปั้นเอาน้ำใส่น้ำแข็งกินเนาะจะได้ว่ามีน้ำปั้นแซ่บตัวนี้กินน้ำอ้อยเย็นๆหวานๆ
เออปลูกไว้บัดนี้ในปั้นจังปั้นแซ่บได้แกงหน่อมัน
ว้ามีแต่ลำใหญ่ๆอันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้อง
ปลูกธรรมชาติ
เป็นแบบ ปลูกธรรมชาติ
สิปลูกไว้ปั้นอยู่
เนาะ
เออปลูกแล้วจะหาแนวมาปั้น
มื้อนี้อากาศอากาศแบบครึ้มๆเนาะ
อากาศร้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดก็บ่บ่แรงปานใด
ลุยเลย
ระวังจะแตนเด้อถางป่าแบบนี้เนาะแม่
อืม
แล่นบ่ทัน
ตอนยามดำนาแตนหลายขนาด
เนาะตามคันนา
ถึกแตนตอดจนสิ้นแล้ว
เออโอ้ถึกหัวตัวเองไว้งามไหมถึกหัวป้าหนูเบิ่งลำนี่
ฮะ
ใหญ่ป่านนั้นลำอ้อยดำนี่
ปลาก็
ป้าใหญ่ดีตัวนี้นะ
แล้วแม่ลงพูดดูก็แม่
พี่น้องมาเบิ่งนี่เบิ่งไกลๆลง
ยาทาง
ป้าตุ๊เบิ่งตัดก่อน
พาก็บ่ค่อยเข้าปานใดเนาะ
หักเอาเลยแบบนี้มันหักเลยป้าสมบูรณ์คักอีหลีตัวนี้นะแม่จะเบิ่งนี่ใหญ่อีหลีสามอ้อยดำเลยโอ้
ปลูกไว้ปั้นก็ได้แล้ว
เออปลูกไว้ปั่นเนาะไว้ปั่นขายให้เด็กน้อยโรงเรียน
เออ ฉันมีแนวปั้นกินก็ปั้นกินแล้วมื้อนี้
เนาะ
เออมันบ่มีแนวปั้น
บ่มีน้ำปั่นอากาศร้อนๆต้องเหมาะกับอันน้ำอ้อยเย็นๆพี่น้องเลย ตอนยังน้อยหั้นนะบ่เคยกินน้ำอ้อย เขาเจ้าขายถุงละพันกีบถุงอันห้าบาทนะพี่น้อง ซื้อกินถุงหนึ่งอะบ่อิ่มบ่เคยกินมันหวานแซ่บมันไหมเนาะ
อืม
เด็กน้อยผัดมักแนวหวานๆเด้จ้ะ
โอ้ปั่นเป็นน้ำแข็งมันแซ่บได้นี่นอน
เด็กน้อยก็สิคือเฮาตะกี้หั่นแหละเด็กน้อยนะกินแนวหวานๆนะมีแฮง มักกินพี่น้องเอ้ย
ได้หน่ออ้อยนะแม่แกงง่ายมื้อนี้
อืมแล้วดอกอ้อยแกงง่ายหมดเลย
ให้สาวซุกแกงให้กินเนาะพี่น้อง
หน่ออ้อย นี่พี่น้อง
แล้วขนลงแช่น้ำไว้มันก็แตกตาตัวฮ้อนยามปลูกแต่ตัดปลูกเลยแหละนี่
จะไปปลูกอ้อมหนองสะ
คนขึ้นแช่น้ำอะไรไว้
แม่ซ้อมมาด้วยไหมเด้อ ยอนมันโอ้ยอนงามเลย
ต้องแช่ง่าย
อ้ายกินอ้อยให้เบิ่งแน่
โอ้กำลังจะกินเลย <laughs> เป็นแซ่บเลย พอสดๆเลยแซ่บขนาดเลย
เป็นอะไร
หวาน
หวาน
อ้อยธรรมชาติเนาะบ่มีสารเคมี
บ่ได้ตั้งใจปลูกบ่ได้เลย แค่เอามาเสียบไว้เฉยตอนนั้นเนาะ
เออ
พูดอย่างก็ยังไปใส่
บ่ได้เสียถิ่น มันหักจะแข็งเนาะเพราะว่าเราบ่ได้อั่นรดน้ำเนาะ
แม่นแข็ง
นี่
อ้ออยากแนวปั่นเด้เนาะ
แซ่บๆ
หวานฮะ
แกงแซ่บๆโลดมื้อนี้
มันงามงามเลย
ว้าว พี่น้อง เอฟ ซี เคยกินอยู่บ่เนาะแกงหน่ออ้อย แกงใส่ยะนางแบบคล้ายๆกับแกงหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย
ก็ลำนี้โนน้อยๆหนึ่งมัน
เป็นแต่แซ่บเลย
เป็นตาแซ่บ
ตำ
<laughs> ลำใหญ่คัก
เออ
เอาว่าน้องน้องลองกินบ่
บ่แบบเจ็บแข้วพี่น้องเอ้ย
บ้านน้องโตเกียวหันย่ำบ่ได้เนาะย่ำหน่ออ้อยบ่ได้
โอ้ ลองกินที่บ้านดูก่อน
ตอนอยู่ไทยก็เคยกินบ่อ้ายแกงหน่ออ้อย
บ่ได้บ่มีบ่เคยกินเลย
มีเนาะ
โอ้
บ่มี
อยู่ลาวเรากินเด้อพี่น้อง แกงหน่ออ้อย
อืม
หวานเนาะแซ่บ
เมื่อก่อนเนาะเพิ่นสิอั่นเอาไม้ลำใหญ่ๆอะสองลำ
เออเห็นเขาเฮ็ดเนาะเนาะ
แม่น
แบบว่าเฮ็ดเองเครื่องปั่นหั้นนะแบบปั่นลำอ้อยค่ะ
แม่น
เอาไม้หนีบเข้ากันแล้วให้มันแข็งแรงแล้วก็ป้อนเข้าไปหมุนบัดนี้
แม่นแล้ว
คักเนาะ
วิธีโบราณเด้อค่ะ
ฮ้องว่า
ฮะ
ฮ้องว่าอิ้วอ้อยแหละตะกี้แม่ก็ได้ไปแม่ก็ได้ไปอิ้ว
อิ้วอ้อยแม่ว่าเนาะ
โอ้เจ้าก็เคยเฮ็ดบ่แม่
เฮ็ดแห
โอ
เป็นเครื่อ้งอิ้วอ้อยแบบบ่ได้ใช้น้ำมันเนาะเป็นแบบ
ไปเฮ็ดอันไปเฮ็ดน้ำตาไปเฮ็ดน้ำตาแล้วก็อันน้ำตาน้ำยาย
โอ้ตายาย
เฮ็ด เฮ็ดน้ำเป็นเตี้ยบักใหญ่เพิ่นก็เอาให้แหละ
เพิ่นเฮ็ดน้ำอ้อยอัน
ต้ม
น้ำอ้อยที่ว่าเพิ่นเฮ็ดขายเด้เนาะเป็นก้อนๆนะ
โอ
นี่เอาเอาไม้แหละอีก
้ แม่เพิ่นเคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮาจะไปตัดแล้วก็ไปปลูกบ่อนใหม่นะพี่น้อง ไปปลูกแคมหนองพู้นแหละ
อืม
แคมหนองก็อาจสิงามกว่านี้นะเพราะว่าน้ำมันดี มีน้ำแคมหนอง
นี่แหละหน่อยใหญ่
โอ้ยสาวสุกไปซื้อน้ำมันก็มันเป็นน้ำมันแล้วบ่ปานนี้
ได้จะมาล่ะ
มาแล้ว
มาแล้วเนาะแนวนี้นะพี่น้องมีอ้ายกลับมาเฮาก็ดีใจเนาะมีผู้พาเฮ็ดพาสร้างพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นก็ดีใจได้ยิ้มเปยๆได้
ทำพิสูจน์กันเลยนะ
ไปสั้นไว้ได้รู้มัดเอาลงไปลงขึ้นได้ซอยเดียวคุณละสี่
เพราะว่าดินงามงามเลยนะ
คุณละสี่ห้าลำปุ๊บ
ปลูก อันนี้แค่เสียบดินให้แข็งนี่เลย
แช่น้ำก่อนบ่แม่
เออเอาไปแช่น้ำไว้เดือนฝนตกถึงปลูกแล้วเดือนหกถึงปลูกแช่น้ำไว้ไปเตะตากขยะนี่แหละ
ปลูกยามหน้าเนาะ
สี่ลำห้าลำเอารถพาเด็ก
ฝนตกเราก็ปลูกเลย
ลงรถเดียวก็แล้วแหละเนี่ยสองคนสามคนเอาลง
เออ เดี๋ยวถางแล้วก่อน
นี่นี่เดี๋ยวเขาจะปรับพื้นที่นี้ให้สะอาดเลยเนาะแล้วลองลองมาเบิ่งด้วยตอนที่เขาถางแล้วนะมันเป็นอะไร
โอเคเอาสิมาเบิ่ง
เออ
reaction พี่น้องเอ้ย
อืมถางแล้วมาเบิ่งเบิ่งแล้วบ่
นี่คือผู้ไปซื้อน้ำมันให้เฮาเนาะ
เอาไว้ที่นี่ว่าอ้าย
ไว้นั่นโลดเฮาสิเอามาใส่จักรตัดหญ้าเลยก็ตัดหญ้าพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สาวซุกไปซื้อน้ำมันอยู่อันร้านเวียดในแถวหมู่บ้านนี่แหละมาให้อ้ายเพิ่นเนาะ
อืม
มาใส่น้ำมันกับซื้อน้ำมันน้ำมันอัน น้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องจักรบ่
สองที
สองทีเนาะจักสาวซุกซื้อมาถูกหรือบ่เนาะสาวซุกก็ถามเวียดเพิ่นได้หาถามเจ้าของร้านเพิ่นได้ว่าอันถ้าว่ามันบ่ถูกนี่เปลี่ยนได้บ่เปลี่ยนได้เพิ่นว่าเนาะอ้ายแม่นบ่
พ่อแม่น่ะสองทีผสมกับน้ำมันนั่นนะ
เนาะถ้าว่าบ่บ่บ่แม่นก็เปลี่ยนได้เพิ่นว่าเนาะสาวซุกก็เลยว่าเอามาก่อนเอาประตูนี่ค่ะเฮีย
เดี๋ยวจะลอง เราจะลองเครื่องตัดหญ้าเนาะ
ลองตัดเกลือตัดหญ้าพี่น้อง
บ่ได้ตัดนานนะวันนี้
บ่ได้ตัดมาเป็นเดือนแล้ว
บ่
เดือนแล้วเนาะลองมือลองตัดเบิ่งดูค่ะสิติดได้อยู่
ลองติดเครื่องมึงมันสิได้อยู่บ่ มันบ่มีหยังใส่
ใส่น้ำมันลงไปเลย
ทางน้ำมันเฮาก็ยังอยู่นี่เลยอยู่ ป้าน้ำมันขึ้นราคาขนาดพี่น้อง <laughs> ปู้สาวซุกจนตะลึงเนาะ น้ำมันอยู่ฝั่งไทยเพิ่นนะราคาน้ำมันยังถูกกว่าฝั่งลาวได้ถูกถูกกว่าหลายเติบเนาะ ฝั่งไทยประมาณสาม สามสิบเจ็ดบาทเนาะคือว่าสามสิบเจ็ดบาท ลิตรหนึ่งสามสิบเจ็ดบาทอยู่ฝั่งลาวเฮาลิตรหนึ่งสี่สิบอัน เกือบห้าสิบบาทเด้ ลิตรหนึ่ง
ใส่จักฝาอ้าย
ใส่ฝาเดียวพอแล้ว
ฝาเดียวเนาะพี่น้อง
ใส่หม่องใด
ผสม หืม
ใส่ป่นกับน้ำมันเลย
เนี่ย
อ๋อบ่
เราจะปนนี่เลยก็ได้เพราะปนนี่ก็ได้
อ๋อ
บ่ปนก็ได้บางทีเขาอาจจะใส่รถจักรมาด้วยเนาะ
โอ้หลายคนเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันลงก่อนเพิ่มอีก
บ่ได้ติดดนแล้วนี่
ลองติดเบิ่งเนาะบ่ได้ติดโดนแล้ว
สิติดได้บ่
บริติดถ้าบริติดโดนเท่ากับมาบีบนี่ก่อนบีบไล่น้ำมัน
เออ
ไม่ได้หรอกได้เสร็จเลย
เพิ่นพอมีความรู้ทางการซ่อมแปลงอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ได้เลย
โอ้ ติดได้เสย
ติดบัตรติดบัตรเดียวเนาะ
เราสิไปเบิ่งเลยเนาะเพิ่นสิตัดหญ้า
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอ้มันหลาย
ต้นอันนี้บ่ตัดบ่เนาะต้นนี้หรือว่าสิบ่ง
ตัดไปแล้ว
ตัด ต้นกฐินนรงค์พี่น้องอันนี้ แม่ตัดบ่แม่
ตัดเลย แล้วเราสิเอาต้นไม้เป็นหมากมาปลูกพี่น้อง
เห็นในคลิปนะมันบ่ได้ดับได้เอาไป
อืม
ยันมือถือ
แบบหญ้านี่เป็นหญ้าแบบว่าหกแห้งพี่น้องแบบเป็นเครือยาวๆเนาะตัดไปมันก็อยากแบบว่า เกี่ยวใบพัด
อืม
เฮาสิบ่ได้ถมนี่ซะบ่เนาะพี่น้องดินบ้านนี้เนาะ
ต่ำ
มันคืออยากต่ำกว่าดินอันข้างนอกค่ะนะ
นอกหัวเราแม่น
เออต่ำเลยนี่เออ ถ้าฟังเบิ่งเนาะเฮาตัดหญ้าแล้วเฮาจะมาเบิ่งอีกว่ามันต่ำส่ำใดฮะพี่น้อง
โอเค
ระวังกระเด็นนะ
บาดไออันเพิ่นตัดแล้วเขาจะมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องว่าจะเป็นแนวใดเนาะ
โอเค
อืม มักหม่อนพี่น้องบ่สุกจักเทื่อเนาะพอจะซ้ำนี่ก็เก็บกินแล้ว อืมเปรี้ยวๆนี่ กำลังเป็นหมากเลยพี่น้องนี่โน่งดกเนาะ
อืม
ขนาดว่าเก็บกินหลายเทื่อแล้วนี่ ต้นใหญ่ๆแล้วก็มีต้นน้อยต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ดำอยู่
มาเรียวก็จะเอาผ้ามาตัดต้นที่อั่น จักมันบ่สามารถตัดได้
ต้นใหญ่เนาะตัดเสียหาย
ต้นใหญ่แฮง อ้ายเพิ่นก็สิตัดอยู่บ่อนนั้นเนาะ ดีแต่มันบ่แดดปานใดพี่น้องเอ้ย
มันบดเนาะอากาศดี แต่ว่าฮ้อน <laughs>
ดินแถวนี้ก็กว้างเติบเนาะทางทางหน้าเรือนเรานี่ก็ มีต้นไม้แบบร่มเย็นสบายพี่น้องเอ้ย ทางหน้านี่ก็สิเป็นเรือน ครูอาจารย์เพิ่นเนาะ กลางคืนมาก็บ่ย้านพี่น้องเพราะว่ามันแปลน เฮาถางเอาเบิดแล้วเฮาสิเอาต้นไม้กินหมากมาปลูกใส่หลายๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
แม่น
ต่อไปมันมันใหญ่แล้วเฮาก็สิบ่ได้ซื้อ
ปลูกเป็นห่มเนาะปลูกเป็นห่มแล้วมันเขียว ต้นอย่างอันนี้โน
บ่ฮู้ ตัดเลย
เป็นไข่จ้ะ
เพราะว่าเราต้องการเคลียร์พื้นที่ ให้มันแปลน
ต้นใบป่อและหนีแบกินพี่น้อง
แบ้มักจะได้ใบปอ ดีแต่บ่มีแตน
แต่แหละ หน้าตุ้ยแล้วล่ะโหน บ่แม่นน้ำหนักขึ้นได้แต่ตอด <laughs> ตอนนี้เฮากะถางป่าเป็นแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องบ่อนที่เฮาเกี่ยมสิตั้งเสาสร้างบ้านเนาะ หรือว่าปลุกเฮือนเนาะภาษาลาวเฮาเอิ้นปลุกเฮือนพี่น้องเฮากะสิมาอันเริ่มตั้งเสาไว้ก่อน เฮ็ดไปเทื่อเล็กละหน่อยพี่น้อง วันนี้น้องโตเกียวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเฮาถางแล้วก็เคลียร์สถานที่เรียบร้อยเป็นแนวใดเนาะ
บ่อนนี้ก็คือเฮาได้เคลียร์สถานที่ไปเที่ยมฮ้อยแล้วสะอาดงามตาขนาดบัดนี้คอยคอยลงมากลางคืนก็สิบ่เป็นตาย้านปานใดเนาะ นี่สะอาดขนาดเลย
แสงคักขนาด
นะโบโบนะ ตอนนี้ฝนกำลังสิตกจักสิตกบ่ตกแล้วเบิ่งซะก่อน <laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโตเกียวและครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อเหือเต็มเลย สบายดี